เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมเราตอนนี้กันใน Terraria Expert Skyblock Factory กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้กูคิดว่ากูจะพยายามถึงที่สุดให้กูได้ฟาร์มตกปลากูเนี่ย กูอยากตกปลาไม้กูก็ค่อนข้างจำกัดเนี่ยต้องการไอ้นี่มากเลย ของชิ้นแรกต้องการไอ้นี่ เอ้ยมีเงินพอซื้อได้นี่หว่า เงินไปและเอ็นวิวมาให้กูไอ้สัสแล้วเราจะ craft เตาเผานะโอเค ใช้ไม้กับไอ้นี่ใช่ไหมไม้กับ torch แล้วก็หิน หินกูมี20อัน พอดีไปโกงมาเมื่อกี้เฮ้ยไม่พอดีมันมีครบอยู่แล้วโอเคเราได้เตาเผามาแล้วว่ากูโกงเลยนะเอาจริงๆมันหาหินโคตรยากเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเพราะว่ากว่ากูจะหาอะไรได้เนี่ยคือกูต้องฆ่าผีจำนวนเยอะมากเข้าใจไหมแล้วแต่ดวงกูด้วยผีตัวนั้นมันจะ drop อะไรให้กูไหม EP หน้าสู้บอสกันไหมบอสดวงตาสู้ไม่ชนะก็ช่างมันแต่วันนี้เราจะมาสอนสร้างฟาร์ม monster ขั้นแรก สร้างฟาร์ม monster level แรกนั่นแหละสามารถหาเงินหาของอะไรได้ไม้เราจะเอามาเป็นบล็อกแพลตฟอร์มและถ้าไม้ไม่พอจริงๆเราก็ขุดจากโลกอื่นนั่นแหละนี่แล้วตรงนี้คือที่ซ่อนตัวของเรา เอาบล็อกนี้มาวางปึ๊บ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  ประมาณนี้เหรอ จำไม่ได้ละ ใช่ โอเคให้มันหันไปทางนี้โอเคตอนที่มันเดินมาก็จะเป็นประมาณนี้แค่นี้ผีก็เข้ามาไม่ได้ถ้าอยากให้มันมีผีเกิดเยอะกว่านี้ก็หลุมศพนี่แหละไปวางใส่เกิดได้ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันเราจะได้เงินเยอะมากเยอะเท่าไหร่มันก็วางเท่านั้นแหละแค่นี้ผีก็จะเกิดเยอะมากแล้ว ไอ้เหี้ยมันกระโดดข้ามชิบหายแล้วช่วยกูด้วยสัตว์กูทำพลาดปกติถ้าไม่ทำสูงมันก็ไม่กระโดดข้ามเลยนะนี่ผีก็จะโง่แบบเดินติดตรงนั้นแบบเรื่อยๆอย่างโง่ครับน้องๆไอ้เหี้ยเฮ้ยไอสัตว์สลามแดงของดีเลยนี่วะ ตายได้เงินตั้ง4โกไม่โกดถ้ากูขี้เกียจหาเหล็กใช่ไหมงั้นเสกเหล็กแม่งเลยดีดนิ้ว โอเคกูได้ของมาแล้วดูสิ่งที่กูได้เหล็ก7ก้อนระเบิดแล้วก็เอาเลือดมาให้ด้วยนิดหน่อยหาว่าโกงเหอะถ้าไม่โกงกูก็เกิดช้าแค่นี้แหละ ลืมเอาเงินมาฝากอีก30กว่าบาทคือโกงแค่นี้ก็พอแล้วล่ะถ้าของขาดหรือว่าไม่พออะไรค่อยโกงเพิ่มคือวิธีหาหัวใจมันก็มีวิธีแบบตกปลาวิธีหาแรกก็มีตกปลาแล้วก็ฆ่าสลามถ้าไม่โกงนะเงินก็ได้จากการฆ่า monster หรือว่าขายของแต่พอดีกูแบบขี้เกียจไงก็เลยเอาเหล็กแล้วก็หัวใจระเบิดด้วย ระเบิดก็ได้จากการฆ่าสลามกูได้เหล็ก8ก้อนแล้วก็มีอันนี้ให้กูด้วยนิดหน่อยใช้มันเลยครับถังกูได้ถังมาแล้วอันนี้ราคาโคตรน้อยเลยคุ้มคุ้มคุ้มซื้อไอ้นี่มาใช่แล้วก็ไอ้นี่3ชิ้นเนี้ยเก็บเงินไว้ในกระปุกหมูเอ้ย ทำไมปวดท้องวะตอนนี้คือมันจะมืดแล้วกูขอนอนให้มันเช้าก่อนก็แล้วกันงั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาตัดไปตอนเช้าเลยครับดีดนิ้ว ไอสัตว์ดีดไม่ดังเพราะกูเจ็บนิ้ว เจ็บนิ้วเพราะอะไรน่ะล่ะ เพราะ นิ้วมันส้น นั่นแหละ คือเอ็นมันพลิกประมาณนั้นแหละ มันเจ็บ <laughs> แบบข้อต่อมันต่อไม่ถูกอะข้อต่อมันบิด ข้อต่อมันเบี้ยวอะไรประมาณนี้ มันไม่ตรงอะกระดูกไม่ตรง กระดูกอยู่ไม่ตรงร่อง นี่แหละที่เขาเรียกว่านิ้วส้น เช้าไปที่เรียบร้อย yes ได้เวลาทำบ่อน้ำตกปลากันแล้วนะครับผมเฮ้ย Tunneling Merchant กูรอเป็นชาติเศษๆกว่ามึงจะมาหากูครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยขายอะไรดีๆบ้าง เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์กูเล่น Skyblock แทนที่กูจะได้ของดีๆ แม่งยังเกลือเหมือนเดิม ไม่มีเงินมึงไปเลยไอ้สัตว์ชิวชิวชิว ไกลไอ้สัตว์กูทำบล็อกโคนไม่เป็นต้องอยู่ใกล้น้ำโอเคงั้นเอาน้ำไป หรือว่า Minecraft ปกติก็ทำได้ปะ Minecraft เหี้ยอะไรนี่มัน Terraria ไอ้สัตว์อย่างน่ากลัวเลยเนาะ
Hello there.
กูตาย นี่ไง NPC ขายระเบิดมาแล้ว อยู่สบายขึ้นแบบ1,000,000%กูจะมีดินใช้ไม่จำกัดแล้วเพราะมึงมานี่แหละ นี่ของที่กูต้องการ คือระเบิดไอ้นี่แบบโคตรเยอะมากเอามาให้กูเลยไอ้สัตว์ กูมีเงินเท่าไหร่กูซื้อให้หมด เพราะงั้นเอาเจลมารวมกับระเบิดแล้วก็ค่อยเอามันทำระเบิดดิน ยืนในจุดที่ควรยืน กดวาง กดวาง กดวางแบบนี้เรื่อยๆ เราก็จะได้น้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เราได้น้ำมาล้นพอตัวแล้ว หลังจากนี้กูจะเริ่มทำการตกปลากันนะครับ ได้ขยะเอกูไม่ได้เหี้ยอะไร ก็เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลยเย่บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันนะครับผมนะ จบไปเลย เย่ บาย